สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาใน topic หัวข้อ Pick a Deck นะคะ EP แปดสิบเอ็ด นะคะ แฟนคุณในอนาคตนะคะ EP แปดสิบเอ็ด แล้วเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ขอบคุณสำหรับการจัดเลขมงคล แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้ description อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ขอบคุณที่พร้อมโอนถึงจะแอดไลน์มานะคะ แฟนคุณในอนาคตนะคะ เราจะมีพลังงาน Energy Deck ที่หนึ่งนะคะ Energy Deck ที่สองนะคะ Deck ที่สามนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังทำสมาธิไม่ได้หรือเลือกไม่ได้กด pause หรือกดหยุดที่หน้าวิดีโอของคุณก่อนนะคะ เรามาเริ่ม deck ที่หนึ่งกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก Energy พลังงาน deck ที่หนึ่งนะคะ แฟนของคุณในอนาคตนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ แบบภาพรวมทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าอยากได้ความแม่นยำนะคะ ให้ดูดวงส่วนตัวมีแบบมีค่าครูแบบพูดคุย สามสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ เอาละค่ะ แฟนคุณในอนาคตนะคะ เรามาดูเขาเป็นใครนะคะ ว้าว อาจจะเคยเป็นคนที่นะคะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี อ่า เขาคนนี้นะคะ เคยผิดหวังเรื่องความรักมาแล้วนะคะ มีปัญหาผิดหวังเรื่องความรัก เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนดูโดดเด่นนะคะ ในสถานที่ที่เขาอยู่หรือวงสังคม เป็นคนที่หน้าตาดี จิตใจดี อบอ้อมอารีนะคะ เวลาที่คุณเจอเขาหรือได้พูดคุยกับเขาเนี่ย คุณจะรู้สึกสื่อได้เลยนะ เหมือนว่าเราเคยเจอกันแล้วไหม ทั้งๆที่จริงๆเรายังไม่เคยเจอกัน เออ เรายังไม่เคยเจอกันนะ นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ อืม รูปร่างหน้าตาดี อืม มีพลังงานแบบไหนบ้างนะคะ บางคนนะคะ สามารถเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้ได้นะคะ ดึงดูดนะคะ ดึงดูดใจ ดึงดูดความรู้สึกซึ่งกันและกัน อาจจะมีพลังงานของคนที่เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เฉลียวฉลาด มีสติปัญญานะคะ แล้วก็นะคะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากเลย อืม ไม่สามารถต้านทานหัวใจนะคะ มีพลังงานราศีเมษ ราศี ราศีกุม ราศีเมษ ราศีธนู เออ และเออไม่ใช่ค่ะ ขออภัย ราศีพิจิก ราศีเมษ ราศี เอ่อ ราศีกุม อืม นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นผู้บริหาร เป็นหัวหน้า เป็นเจ้านายได้นะคะ คนนี้ บางคนอาจจะเคยผ่านความทุกข์ ความเศร้านะคะ เสียใจ เพิ่งอกหักเลิกกับคนรักมาก็ได้นะคะ หรือความรักของเขาอะนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะชอบเครียดคิดวิตกกังวล หรือมีความอาจจะขี้หึงหวงในความสัมพันธ์ของเขา แล้วก็เป็นคนที่นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนเก่งในระดับหนึ่งนะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ คุณจะเจอกันที่ไหนอะไรอย่างไร อ่า มีพลังงานว่านะคะอาจจะเจอกันหรือพูดคุยหรือทักทักทายนะคะการติดต่อผ่านงานอ่าการโทรผิดอะไรแบบนี้ก็ได้นะหรือการเดินทางท่องเที่ยวนะคะอาจจะเจอกันนะคะมีการทักทายนะคะ เป็นการเห็นหรือว่าเขาเห็นเราแล้วรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะคนนี้หรืออะไรยังไงนะคะอาจจะมีการช่วยเหลือกันเรื่องงานมีการพูดคุยกันนะคะในสถานที่เราเดินทางไปท่องเที่ยวเขาอาจจะแอบเห็นเราแอบมองดูเราอยู่อะไรประมาณนี้เนาะเหมือนดูเอ๊ะคนนี้ทำไมหน้าคุ้นๆทั้งๆที่เราเหมือนกับเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรประมาณนี้นะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่า นิสัยลักษณะนิสัยเขาเป็นแบบไหน อุปนิสัยนิสัยเขานะคะ Ten of Cups อ่าเป็นคนที่รักครอบครัวนะ The Lover ถ้าเขามีความรักนะคะจะเป็นคนที่มีความรักที่รักครอบครัวนะเออนะ รักครอบครัวดูแลนะคะอาจจะครอบครัวเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าธุรกิจกิจการนะคะ เวลาที่พบเจอคุณแล้วหรือได้พบหรือได้พูดคุยแล้วจะรู้สึกแบบไหนโอ้ Three of Cups อ่ะรู้สึกดีนะคะอาจจะมี เขาเรียกว่ามีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันด้วยเอออาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะมีความผูกพันมีความเสน่หาเออนะคะคือแบบมีความที่เป็นเคมีตรงกัน The Devil The Fool Three of Cups นะมีความสุขสนุกสนานเคมีตรงกันไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันเป็นคนค่อนข้างคล้ายๆกันนะคะมีความเป็นอิสระแล้วก็มีมีความเป็นความสนุกสนานมีความเป็นเด็กอะไรอย่างนี้เนาะ เรื่องการงานของเขานะคะการงานของเขาเนาะ เขาคนนี้นะคะจะมีไลฟ์สไตล์เหมือนว่าทั้งเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่นะคะในตัวเดียวกันเลยอ่ามีอารมณ์ที่ละเมียดละไมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างสุดโต่งเป็นคนที่บ้างานอืมเป็นคนที่บ้างานเนาะพลังงานนี้บางคนนะคะใครที่เคยนะคะตัวเขาเองอาจจะเคยผิดหวังอกหักนะคะหรือเป็นม่ายหรือเป็นพ่อม่ายหรืออาจจะพลังงานสลับมามันเป็นตัวคุณก็ได้นะมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครที่นะคะ สามารถเดทแบบโลกออนไลน์ได้นะอาจจะพบเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะทางโลกออนไลน์ทางโซเชียลนะหรือพบผ่านงานก็ได้ผ่านงานหรือโลกออนไลน์นะคะจะเป็นประมาณนี้เอาละค่ะทีนี้เรามาขอดูต่อว่า บรรยากาศความรักของคุณนะคะจะเป็นแบบไหนคะผู้ที่เลือกเด็คที่หนึ่งนะคะ Red Dragon บรรยากาศความรักว้าว มีการเริ่มต้นพูดคุยมีการเริ่มต้นพูดคุยจริงๆผ่านเกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นที่ปรึกษาผ่านงานเออนะพูดคุยแบบจริงจังนะพูดคุยแบบซีเรียสนะพูดคุยแบบว่าต้องการคบหาเขาจะพูดชัดเจนแหละว่าขอคบขอคุย อืมบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ติดต่อผ่านงานหรืออาจจะปรึกษากันเรื่องงาน เขานะคะจะขอ อ่าจะขอให้คุณเปิดใจว้าวนะคะพรหมลิขิตมาแล้วถ้าตัวคุณเองนะคะที่เคยปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์อันนี้ Four of Wands กับ The Wheel of Fortune นะพรหมลิขิตนะ จะทำให้คุณเจอนะคะคุณต้องเปิดใจด้วยนะคะรอเวลาใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปนะพรหมลิขิตมาแล้วสามารถคบหาดูใจไปถึงขั้นแต่งงานได้ไหม คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นคนดีนิสัยดีนะคะเป็นครูบาอาจารย์อืมนะหรือนะคะใครบางคนนะคะนิสัยดีไม่พอนะคะอาจจะเจอโซเชียลโลกออนไลน์หรือใครบางคนนะคะอาจจะแบบว่าเขาคนนี้นะกลับเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าทักเรามาหรือตอนนี้เรากับเขาอะได้เจอกันแล้วเออเรากับเขาอาจจะได้เจอกันแล้วก็ได้นะ ไพ่ตกนะเดี๋ยวขอขออภัย เดี๋ยวหมอขอเก็บไพ่แป๊บหนึ่ง เรากับเขา เรากับเขาเคยเจอกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวหมอขอดูนิดหนึ่ง เรากับเขาเคยเจอกันหรือยัง อ่าเรากับเขาเคยเจอกันแล้ว The Empress นะเรากับเขาอาจจะเคยเจอกันแล้วบางคนอาจจะสามารถเป็นเพื่อนสมัยเก่าก็ได้บางคนตอนนี้นะเขาแอบมองเราอ่ะอืมเขาแอบสืบแอบส่องเราเห็นเราทางออนไลน์ทางโซเชียลหรือเห็นเรา จากที่ทำงานหรืออะไรก็ได้นะคะสามารถเป็นแบบนั้นได้เพราะว่า Empress น่ะนะคะเราเหมือนว่าเป็นคนที่ดูดีที่งามสง่าเขาแอบชอบแอบรักเราแต่เขายังไม่มีพลังงานที่กล้าพอที่จะเข้ามาทักทายอะไรประมาณนี้นะโอเคอันนี้จะเป็น energy พลังงานของเด็กที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานราศี ราศีของเขาคนนั้นนิดหนึ่งนะ ราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ตำแหน่งไหนคะวันที่วันอะไรคะขอให้ไพ่ได้บอกด้วยนะคะ แฟนคุณ ในอนาคต อันนี้ดูเป็นแบบภาพรวมนะคะ พลังงานราศีกรกฎนะคะแล้วก็ราศีมีนธาตุน้ำอืม เป็นคนที่โดดเด่นนะเออเป็นคนที่ทำงานเก่งที่โดดเด่นรูปร่างหน้าตาดีโปรไฟล์ดีแล้วก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนสองบุคลิกก็ได้นะ นะคะธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะดาวอาทิตย์หรือคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะคะราศีกรกฎราศีกุมคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะพลังงาน Energy เด็กที่หนึ่งนะคะขอให้คุณนะคะพบเจอคนที่ดีนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกกองการ์ดกองที่สองนะคะ วันนี้เรามาในคอนเทนต์หัวข้อแฟนคุณในอนาคตนะคะเราขอดูพลังงานนิดหนึ่งนะคะเขาเป็นใคร เป็นการดูดวงแบบภาพรวม general reading ทั่วๆไปนะคะ ถ้าใครอยากได้ความแม่นยำให้ดูแบบ private หรือแบบส่วนตัวเท่านั้น แบบพูดคุยนะคะ ไม่เปิดกล้องนะ สามสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ตอนนี้ถ้าใครยังรอคนรักเก่าความรักเก่าอยากให้คนเก่าติดต่อกลับมานะคะ จะเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมาก การจัดเลขมงคลนะคะ หรือว่าจัดข้อหนึ่งเนี่ยจะช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักให้เราสมหวังมากยิ่งขึ้นนะ การงานการเงินความรักนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็รายละเอียดอย่างอื่นนะคะ ให้ติดต่อพูดคุยกับหมอนะคะ ทางไลน์นะ ขอคนที่พร้อมโอนถึงจะแอดไลน์มานะคะ เอาราคาเขาเป็นใคร เขาได้คุยกับคุณหรือยังลักษณะเป็นแบบไหน อ่า มีการติดต่อสื่อสาร มีพลังงาน energy เหมือนว่าเขาเคยทักคุณมาแล้วอ่ะ เขาทักผิดปะหรือหรือว่าเคยพูดคุยแล้ว แล้วก็ไม่ได้พูดคุยเลยตอนนี้ ตอนนี้สถานการณ์แบบว่าเขาอาจจะผ่านมาทางเพื่อน หรือมีการพูดคุยผ่านงาน แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว อืม เขาเป็นใคร ขอดูลักษณะเขานิดหนึ่งนะคะ อ่า Emperor นะคะ พลังงานชาวราศีเมษหรือชาวต่างชาติ หรือคนที่เป็นหัวหน้างาน คนที่ทำงานเก่งนะคะ คนที่ใจร้อน คนที่มีไลฟ์สไตล์นะคะ เป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น เออ นะคะ ทะเยอทะยาน การทำงานเขาเก่งนะคะ ชอบ อ่า จริงๆในความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะเป็นคนชอบควบคุมความสัมพันธ์ เพราะเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง อาจจะมีอีโก้เล็กๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีอารมณ์แบบใจร้อน แต่เป็นคนที่หน้าตาดี มีพลังงานเหมือนชาวต่างชาติ หรือคนที่เป็นลูกครึ่ง หรือเป็นพลังงานคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเจอคุณหรือยัง หรือคุณเจอเขาหรือยัง อ่า ไพ่ The Sun นะ ไพ่ The Sun กับ High Priestess นะคะ King of Wands แสดงว่าต้องเจอกันแล้วนะ อืมไพ่ The Sun เนี่ยมีพลังงานของคนที่เด็กกว่าอาจจะแอบชอบกัน หรือเขาอาจจะแอบมองคุณอยู่ลึกๆก็ได้ อาจจะเป็นหัวหน้างานคุณก็ได้นะ อืม นะคะ ทำงานเก่งแล้วก็แอบมองคุณอยู่ มีการติดต่อสื่อสาร ผ่านทางไหนบ้างนะคะ บางคนอาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกร หรือคนในเครื่องแบบนะคะ ราศีกรกฎราศีเมษนะ เอาละค่ะ ขอดูลักษณะ เอ่อ นิสัยไลฟ์สไตล์เขานิดหนึ่งนะ นิสัยไลฟ์สไตล์ โอ้ เป็นคนบ้างานมากเลยอ่ะ บางคนอาจจะต้องทำงานเดินทาง ทำงานที่เดินทางไม่ได้อยู่กับที่นะ โอเคนะคะ เป็นคนเก่ง เร็วๆนี้นะ หมอว่านะคะ เร็วๆนี้นะ อาจจะมีการได้ติดต่อสื่อสารมาทางโซเชียลออนไลน์นะ หรือบางคนขณะ หรือบางคนนะ อาจจะถึงขั้นแบบว่าพูดคุยแล้วจะเดินทางมาหา หรือมีการนัดอะไรประมาณนี้นะ อืม นะคะ เรามาดูขอดูความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณจะเป็นแบบไหน โอ้ นะ ความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นนะคะ หรือตัวคุณบางคนเขาอาจจะเคยผิดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะเสียใจเกี่ยวกับเสีย เสีย เอ่อ เขาเรียกว่า เสียคนรักหรือเสียใครในครอบครัวเพิ่งเสียเสียคนในครอบครัวไปเนาะนะคะเหมือนเป็นพรหมลิขิตทำให้คุณกับเขาอะได้มารู้สึกดีรู้จักกันอะไรประมาณนี้อืมนะคะขอดูความสัมพันธ์หน่อยมันจะเป็นไปไปประมาณไหนนะเจ็ดไม้เท้าบางทีนะตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะนะคะเป็นคนที่โดดเด่นนะคุณไม่ต้องคิดมากนะคะมันมีพลังงานเหมือนว่าค่อยๆพบค่อยๆพูดคุยนะคะอืมความรักในระยะแรกๆอาจจะดูใจกันไปก่อนพบพูดคุยนะคะ อาจจะนะคะอาจจะเป็นคนที่ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนเหมือนอารมณ์ติดหรือเป็นโรคส่วนตัวสูงบางทีก็ดูนิ่งๆเงียบๆแล้วก็เป็นคนที่บ้างาน อืมจะประมาณนี้นะเอาล่ะทีนี้เรามาขอดูบรรยากาศความรักของคุณเป็นแบบไหนจ๊ะ อืมโอ้มีความจริงจังมีความตั้งใจในการทำงานนะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะค่อยๆพูดคุยอาจจะเป็นที่ปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเรื่องความสัมพันธ์มีความชัดเจนมีการพูดกันตรงๆนะคะอาจจะมีการตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืมมีการช่วยเหลือกันเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อว่าเขาคนนั้นนะ เป็นแบบไหน มีฐานะไหมหรือสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไหมบางคนที่เคยอยู่เป็นม่ายหรืออยู่เป็นโสดนะมีสิทธิ์นะที่เขาจะ ค่อยๆดูค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปแต่แต่ความสัมพันธ์จะเป็นแบบมั่นคงและพัฒนาไปแบบช้าๆนะ ทีนี้เรามาดูว่าราศีอะไร ราศีอะไรธาตุอะไร ราศีอะไรธาตุอะไรบ้างที่ มีพลังงาน ตรงกับผู้ที่เลือก Energy Deck ที่สองนะ เหมือนเป็นคนมีฐานะนะรูปร่างหน้าตาดี เอ่อราศีพฤษภนะคะราศีมิถุนแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเห็นไหมมีพลังงานของคนที่เก่งคนที่ทำอะไรประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นคนที่นะคะมีความมั่นคงอาจจะมีฐานะดีด้วยก็ได้นะคะพลังงานของ Energy Deck ที่สองนะคะ โอเคถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะให้แอดอ่าแอด ให้แอดไลน์มานะคะขอคนที่พร้อมโอนดูดวงส่วนตัวห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามสิบนาทีนะคะไม่เปิดกล้องแล้วก็ถ้าจะจัดเลขมงคลนะคะการงานการเงินความรักนะคะโชคลาภเนาะถูกหวยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่จะจัดเลขให้แฟนเก่าติดต่อกลับมาก็แอดไลน์มา ขอคนที่พร้อมโอนนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆนะคะของหมอแจนนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกนะคะเด็กที่สามกองสีเขียวนะคะแฟนของคุณในอนาคตนะคะเรามาขอดูพลังงานก่อนนะขอดูพลังงานตัวของคุณก่อนนะคะว่าเป็นแบบไหน ตอนนี้พลังงาน energy ของคุณเป็นแบบไหนคะขอดูหน่อยค่ะนะคะตัวตนของคุณนะคะขอดูไพ่หน่อยค่ะ ว้าว ตอนนี้คุณนะคะอาจจะมีคนเข้ามาชอบหลายคน โอ้ my god คุณแค่ดูดูอยู่อ่ะมีคนเข้ามาชอบนะขายขนมจีบให้คุณอ่ะคุณเป็นคนที่หน้าตาดีโดดเด่นอาจจะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานการเงินด้วยเออนะมีคนเข้ามาเลือกมากมายแต่ตัวคุณอ่ะเออแค่ดูดูแค่มองมองนะคะอืมหรือตอนนี้คุณอาจจะมีถูกใจใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่ก็อาจจะคิดว่าเขาคนนั้นเออเขาเรียกว่า มีคนคบเยอะไหมหรือเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมหรือกำลังพูดคุยกำลังคุยคุยกันอยู่นะคะดูดูใจอยู่อะไรประมาณนี้นะคะโอ้เป็นไพ่ The Sun ขึ้นอันแรกเลย deck ที่สามเนี่ยถือว่าดีนะแล้วก็มีไพ่เหรียญด้วยนะคะความสัมพันธ์อาจจะเป็นกำลังดูใจรอการพัฒนาแล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะทีนี้เรามาดูต่อว่าแฟนในอนาคตของคุณเป็นแบบไหนเขาเป็นใคร อ่ามีการทักทายพูดคุยแล้วนี่รอขยับพัฒนาความสัมพันธ์ว้าวมีการทักทายมีการพูดคุยแรกๆเริ่มเริ่มอาจจะเป็นคนที่หน้าตาน่ารักนะคะดูละมุนละมุนเป็นคนพูดจาดีดูอ่อนหวานอืมดูแบบว่าพูดคุยกันไปในลักษณะที่ดูอบอุ่นอ่อนหวานอ่อนโยนให้ใจคุณแบบปิ้งปังเลยนะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ถึงขั้น Ace of Pentacles นี่ถ้าเกิดดูใจกันไปเรื่อยๆในระยะยาวๆนะอืมนะคะสามารถไปถึงวันที่แต่งงานได้นะ นะคะทีนี้เรามาดูก่อนว่าไลฟ์สไตล์คุณกับเขามันเข้ากันไหม เออไลฟ์สไตล์นะมันเป็นไพ่บางคนนะตัวคุณหรืออาจจะตัวเขาก็ได้บางทีตัวคุณอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหรือตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ friendly ก็ได้นะบางทีอาจจะนะคะ บางทีตัวเขาอาจจะแบบว่ามีคนเข้ามาคอยปรึกษาหารือเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีความหึงหวงหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เพราะว่ามันเป็น general reading ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะอืมมีการช่วยเหลือผู้อื่นหรืออะไรประมาณนี้นะคะ โอเคทีนี้เรามาดูต่อว่าการพบเจอกันเป็นแบบไหนหรืออะไรพบเจอผ่านออนไลน์ได้ผ่านงานได้นะคะมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนว่า ทำไมรู้สึกเหมือนอายุน้อยกว่าได้ด้วยนะอืมอายุน้อยกว่าได้นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินกับชาวธาตุลมนะ พฤษภกันย์มังกรแล้วก็ตุลกุมมิถุนนะขอดูพลังงานความรักของคุณหน่อย นะค่อยๆดูไปค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะติดต่อพูดคุยหรือคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกับเขาก็ได้นะตัวเขาตัวคุณเป็น The Sun ตัวเขาเป็น The Star แสดงว่าต้องเป็นคนหน้าตาดีทั้งคู่แบบ popular นะบางทีอาจจะต้องเขาเรียกว่า มีการช่วยเหลือหรือ balance ความรักความสัมพันธ์นะคล้ายๆแบบว่าค่อยๆพูดคุยเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นทั้งคู่มีลักษณะการทำงานเป็นแบบไหนการทำงานเขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจหรือคนที่เดินทางบ่อยๆหรืออาจจะอยู่จังจังหวัดเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล อ่ามีพลังงานเหมือนอาจจะเป็นไลน์แมนก็ได้เนาะบางคนก็อาจจะเป็นทหารเรือก็ได้นะคะอืม ทหารคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะได้เหมือนกันนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเราอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรืออาจจะไปเจอคนคนนี้ก็สามารถเป็นได้เพราะอันนี้มันเป็นไพ่แบบภาพรวมนะเราไม่สามารถเจาะจงอะไรได้ลึกได้ขนาดนั้นนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณนะนะคะ บางคนนะตัวเขาอาจจะเป็นคนที่บ้าทำงานมากมันทำให้เราเครียดวิตกกังวลนะเครียดคิดวิตกกังวลก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องความโรแมนติกของเขาเออแต่ความโรแมนติกเขาเป็นคนที่มีความโรแมนติกนะนะคะบางทีอาจจะนานๆพูดคุยกันทีถ้าอยู่ห่างไกลแต่เขาก็มีความรักที่มั่นคงต่อเรานะบางทีเราถ้าเราถ้าเราถ้าตัวเราเป็นคนคิดมากเนี่ยเราจะแบบว่าวุ่นวายใจนะพยายามอย่าคิดมากนะคะ เอาล่ะแนวโน้มมันเป็นอย่างไรต่อไป อืมแนวโน้มในอนาคตนะเขาบอกพรหมลิขิตมาแล้วนะอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะอย่าวุ่นวายจิตใจนะคะเขามีความชัดเจนนะอาจจะเป็นคนพูดตรงๆก็ได้เออนะไม่อ้ำอึ้งอืมพูดพูดน้อยๆแต่พูดแบบตรงๆชัดเจนนะคะมีพลังงานของ เออ ติดต่อสื่อสารทางออนไลน์ทางโซเชียลเป็นหลักบางคนอาจจะยังไม่ได้เดินทางมาพบเจอก็เป็นไปได้ด้วยนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่า พูดคุยในระยะยาวเป็นแบบไหน อืม สามารถพูดคุยได้นะแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคเออนะคะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆนะคะอ่าเรามาดูไลฟ์สไตล์ตรงกันไหม การใช้ชีวิตหรืออะไรอาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยวเหมือนกันหรืออาจจะชอบอยู่บ้านเหมือนกันด้วยรักครอบครัว ถ้าเกิดเขามีครอบครัวเขาจะเป็นคนรักครอบครัวแล้วก็จะหยุดนิ่งนะจริงๆเขาเป็นคนไลฟ์สไตล์เหมือนว่ามีคนเข้ามาชอบเยอะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีคนเข้ามาชอบเยอะแล้วก็เป็นคนที่แบบเออไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆสามารถคุยกับใครได้หลายคนแต่ถ้าเกิดเขาเลือกหรือตัดสินใจกับใครเนี่ยเขาก็จะหยุดนิ่งอันนี้ Hangman แล้วก็เป็นไพ่ Four of Wands นะการแต่งงานการมีครอบครัวการหยุดนิ่งกับความรักความสัมพันธ์แล้วไม่ไปที่อื่นอะไรประมาณนี้ เอาละจ้าทีนี้เรามาดูราศีอะไร ราศีวันที่นะโซดิแอกนะขอดูนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ อืมธาตุน้ำอืม ธาตุน้ำเอ่อมีกรกฎพิจิกนะคะ อาจจะมีพลังงานของคนเกิดวันเสาร์แล้วก็ราศีพฤษภ ธาตุดิน มังกรพฤษภมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ คนเกิดวันเสาร์ อืมนะคะ มีพลังงานของผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ รูปร่างหน้าตาดีผอมๆ ถ้าผู้ชายนะ ถ้าผู้หญิงก็เป็นคนที่ดูเซ็กซี่อ่ะ เออ นะคะ เซ็กเอพิวประมาณนี้นะ โอเคนะคะ ถ้าท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคล ตอนนี้นะฮอตฮิตมากเลย คนรักเก่าติดต่อกลับมาหรือเสริมการงานการเงินโชคลาภนะคะ เผื่อถูกลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ ถ้าสนใจ การใช้บริการของ Channel ของหมอแจนนะคะ อ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือที่หมอปักหมุดไว้ให้ชัดเจนให้ครบถ้วนเข้าใจราคา พอแอดไลน์มาถ้าทักเข้ามาก็คือขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ต้องเสียเวลาอะไรหลายอย่างเนาะนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ